สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเดินไพ่เก้าเหรียญนะคะ ไพ่เดอะมูน เจ็ดเหรียญนะคะ และเป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ น่าจะบางคนนะ น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเปิดเผยไม่ได้ รอการติดต่อกลับมา รอการเดินทาง รอการมาหา รอการติดต่อ รอความสัมพันธ์ที่ มีความหวังว่าจะพัฒนาขึ้น พัฒนามากยิ่งขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ คุณอาจจะเป็นคนที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third party เป็นรักสามเศร้า เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ ภายนอกไม่รู้สึกว่า ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่น่าอิจฉานะ ตัวคุณเป็นคนที่มีความสุขดีอยู่กับชีวิตอยู่แล้ว อืม แล้วมันมีเรื่องเดียวที่ที่เป็นปัญหาในชีวิตคุณก็คือปัญหาในเรื่องของความรักนี่แหละ ถ้าตัดความรักออกคุณจะเป็นคนที่น่าอิจฉามากๆนะคะ มีสถานะความเป็นอยู่ มีการใช้ชีวิต มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต หรือว่ามีอะไรที่น่าอิจฉาหลายๆอย่างที่คุณโชคดีอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แต่เผอิญว่า ในเรื่องของความรักอะเป็นความรักที่ไม่สมหวัง เป็นความรักที่รอคอยนะคะ บางคน บางคนมีคนรักก็จริง แต่ว่ามีก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณเนี้ย เออ นะคะ มีก็เหมือนไม่มี เหมือนกับว่าคนรักของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติ อยู่ต่างถิ่นแดนไกลอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออยู่ไกลกันคนละอำเภอคนละจังหวัด ซึ่งมันไม่สามารถที่จะแบบเจอกันได้ทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็รอคอยการกลับมารอคอยการ พบเจอนะคะ ตรงนี้เนาะ ซึ่งหมายรู้สึกว่าการรอคอยของคุณอะ มัน มันยิ่งทำให้ตัวคุณน่ะรู้สึกว่า เอ้ย เราก็อยู่คนเดียวได้นี่หว่า อะไรประมาณนี้นะคะ อืม นะ มัน มันมีความเหงาอยู่ตรงนั้น แล้วก็มันมีความรอคอยอยู่ตรงนั้น แต่คุณก็ไม่ได้ที่จะเขาเรียกว่า ไม่ได้จมปลักกับการรอคอยมากสักเท่าไหร่ คุณก็มีอย่างอื่นทำอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าถามหาความรักอะ มันเป็นความรักที่ ไม่เติมเต็มนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สอง ไม้เท้า สองดาบค่ะ สองเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นในชาวราศีธนูลัคนาธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ก็ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่า ในความสัมพันธ์ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ อืม เอาแน่เอานอนไม่ได้ แพลนนานๆไม่ได้ วางแผนล่วงหน้าไม่ได้ อะไรประมาณนี้ หรือความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดเจน นะคะ ก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่นะ ก็ยังคงใครที่รอคอย ก็ยังต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่รอคอยอยู่ ใครที่อยู่ในความที่เป็น ความสัมพันธ์ที่เป็น รักสามเศร้านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ เป็นความสัมพันธ์ที่กลิ้งไปกลิ้งมานะคะ ไม่มั่นคงไม่สม่ำเสมอเนี่ย มันก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ ซึ่ง เหนื่อย อืม เหนื่อยนะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ แต่ว่าคุณก็พยายามนะที่จะโฟกัสอย่างอื่น ยังอยากที่จะถือความสัมพันธ์นี้ไว้ในมืออยู่ ยังไม่อยากปล่อยไป นะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของคุณและเขา คนที่คุณคิดถึงนะคะ ที่มีต่อกันเป็นยังไงเนาะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดถึงนะคะ อ่า เขาคิดและรู้สึกไงกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ The Sun นะคะ สี่ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ The Lover นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ชาววันอาทิตย์หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ มารู้สึกว่าตัวเขารู้สึกอย่างคุณ เขารู้สึกว่าเขาอยากเจอนะ เขาอยากคุยนะ ไม่ใช่ไม่อยากเจอไม่อยากคุยนะคะ เออ แต่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่เข้ากันสักเท่าไหร่ มันอาจจะ เอ่อ ไปในทิศทางเดียวกันได้อย่างขรุขระ อ่า ไม่ราบรื่นประมาณนี้ก็ได้ หรือเขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไม่ ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ ในสิ่งที่เขาต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ นะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้ หรือเขาอาจจะมีคนอื่นคุย อ่า ที่ไม่ใช่มีคุณคนเดียวก็ได้นะคะ เขาอาจจะยังไม่อยากจะเลือกใคร ยังไม่อยากที่จะชัดเจนกับใคร ยังมีความสุขอยู่นะคะ เขาไม่อยาก เขา เขาไม่ต้องการการบังคับควบคุม การรายงาน การนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขา เขายังไม่อยากที่จะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ ซึ่ง มันรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ แต่แค่ว่ายังไม่อยากที่จะจริงจัง อ่า ประมาณนี้ เพราะเขายังสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงนะ Queen ถือถ้วยนะคะ ไพ่สามไม้เท้าและเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการโอกาส คุณต้องการการพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้า เออ นะคะ คุณไม่อยากจะรอแล้ว ประมาณว่าคุณใจร้อนว่างั้นเถอะ เออ นะคะ ซึ่งมันแตกต่างกับเขานะ เขาอยากจะไปเรื่อยๆ สบายๆ นะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับการพูดคุยทำความรู้จักกับใครหลายๆคนนะ แต่คุณอยากจะจริงจัง นะคะ อยากจะจริงจัง อยากจะ ไม่ไม่อยากจะเป็นฝ่ายรออีกต่อไป เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณก็รอมามามากแล้ว รอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะพัฒนาสักที อยากจะให้เขาเลือกเรานะ ประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษกับคนที่คุณคิดถึงจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ หกดาบ ควีนถือเหรียญ ไพ่สามเหรียญนะคะ และเป็นไพ่หกถ้วยค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ไม่รู้สึกว่าคุณจะพิจารณาความสัมพันธ์นี้ อืม อาจจะนะ คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย มันคงไปกันไม่ได้ ไปกันไม่รอด แล้ว ความต้องการของคนทั้งคู่ มันไม่ได้ไปในทิศทาง มันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน คนนึงขับเบนซ์ คนนึงขับมอไซค์อย่างเงี้ย คุณนึกออกปะ มัน มันไปอย่างเงี้ย มันไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ แล้วมันทำให้ จุดมุ่งหมายในความสัมพันธ์ไม่ ไม่ใช่จุดจุด มันอาจจะเป็นจุดจุดเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าการที่จะเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอ่ะ คนหนึ่งสบายๆ เจอร้านคาเฟ่ก็แวะ เจอร้านกาแฟก็แวะ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อีกคนนึงคือมุ่งหน้าไปข้างหน้าเลยอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่ง ทัศนคติมุมมองหรือ การอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มันไม่เท่ากัน นะคะ อาจจะทำให้ตัวคุณและตัวเขาเนี่ยเลือกที่จะถอยกลับมา เลือกที่จะถอยความสัมพันธ์ลงมานะคะ กลายเป็นเพื่อน อ่า นะคะ จาก จากคนที่เป็นคนคุยเนาะ นะคะ ก็มันพัฒนาไม่ได้ก็อาจจะลดลงมากลายเป็นเพื่อนที่มีความปรารถนาดีให้แก่กันนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ หนึ่งไม้เท้า สี่ดาบ และเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษไพ่ทาโร่แนะนำว่าคุณ คุณลองได้นะ ลองในที่นี้หมายถึงว่าลองพยายามดูก่อน อืม กับคนคนนี้ คนที่คุณคุยอยู่คนที่คุณดิวอยู่แล้ว แล้วคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์คุณลองได้นะ ลองพยายามดูก่อน อ่า อย่างน้อยถ้าหากว่ามันมันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคิด มันพัฒนาไม่ได้ สุดท้ายแล้วเราก็มีความพยายามแล้ว เราได้พยายามอย่างเต็มที่นะคะ ถ้ามันไม่ได้โอเคก็ลดความสถานะลงมาเป็นเพื่อน แต่ถ้ามันได้คุณก็เดินหน้าต่อไป นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไพ่บอกว่าไม่อยากให้คุณคาดหวัง ทำให้ดีที่สุดโดยที่ไม่คาดหวังในผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ จะดีที่สุดจะดีกับตัวคุณมากที่สุดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ